เฮ้ย บ่าวไทโส้สวัสดีครับ รอครับ รอคุณนะคุณใด หรือว่าสบายดีทุกทุกท่านนะครับ FC คลิปนี้ก็ เห็นยอดผู้ติดตามครับผมถึง 10,000 เมื่อกี้นะ FC นะ ก็มี FC หลายท่านบอกว่าดีใจด้วยนะผมก็ ไม่เคยคิด FC ว่าจะมีถึงวันนี้นะครับผม ตอนแรกก็คิดว่าทำเล่นๆนะครับผม แล้วก็ให้ผู้ติดตามถึง 1,000 ก็โอเคแล้วนะครับ ตอนแรกนะครับ พอถึงวันนี้ FC เข้ามากดติดตามให้ถึงหมื่นนะใช่ไหม 10,000 ซับเมื่อกี้นะครับผม ก็กราบขอบพระคุณอย่างมากมายนะครับผมที่เป็นกำลังใจให้บ่าวไทโส้นะครับผม ดีใจครับ ดีใจนะครับผม ไม่เคยคิดว่าจะมีผู้ติดตามเยอะขนาดนี้นะครับผม ก็รู้สึกดีใจแล้วก็ขอบคุณจากใจจริงครับ สำหรับ FC ที่เข้ามากดติดตามให้บ่าวไทโส้นะครับผม สิ่งไหนที่ผิดพลาดก็กราบขอโทษขออภัยนะครับผม ติชมมาได้นะครับผม ตัวไหนผิดพลาดก็แนะนำกันมาได้นะครับผม คือจุดมุ่งหมายก็อยากให้ FC มีความสุขนะครับผม ดูแล้วมีความสุขไม่เครียดนะครับ คือจุดมุ่งหมายของบ่าวไทโส้จริงๆนะครับ โอ้ ดีใจ FC ไม่รู้ทำไงดีนะครับ ดีใจ แก้ผ้าวิ่งหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> เอา โอ้ ดีใจนะครับผม ก็ไม่คิดไม่ฝัน FC นะ ว่าจะมีถึงหมื่นนะครับผม มี FC หลายท่านก็ลุ้นกับผม ลุ้นกับผู้ติดตามก็เยอะเหมือนกันนะครับ <laughs> ก็ขอบพระคุณมากมายครับผมที่เป็นกำลังใจให้บ่าวไทโส้มาตลอดนะครับ สิ่งไหนที่ดูแล้วไม่เหมาะสมก็ติชมแนะนำกันมาได้นะครับผม เพราะว่าคนเราเนาะ มีที่ดีทุกอย่างมันก็ไม่มีนะ ต้อง ถ้าอะไรไม่ดีก็แนะนำกันมานะครับผม FC คลิปนี้ก็มาขอบคุณนะครับผม ฉลอง ไม่ฉลองคือมาแสดงความดีใจกับตัวเองนะครับผม ที่มีผู้ติดตามถึง 10,000 ซับแล้วนะครับผม ไม่รู้ขอบคุณยังไงนะครับ คือ FC ทุกท่านคือกำลังใจนะครับผม คือผู้มีพระคุณนะครับผมที่ชมคลิปชมโฆษณาให้นะครับ ที่พอให้มีรายได้ต่อเดือนก็พอได้ใช้สอยนะครับผม อาจจะไม่เยอะแต่ก็โอเคนะครับผม มีกำลังใจเลยถือว่าสุดยอดแล้วครับ มีผู้ติดตามขึ้นมาเรื่อยๆจนถึงหมื่นถือว่าประสบความสำเร็จในขั้นหนึ่งแล้วนะครับผม FC คือผู้มีพระคุณอย่างที่ว่าผู้มีพระคุณเป็นผู้ที่ให้กำลังใจเรานะครับผม ก็อยากจะบอกว่าผิดพลาดก็ขอโทษขออภัยนะครับผม FC ดีใจครับ ดีใจมากมายนะครับผม ไม่คิดไม่ฝันว่าจะถึงหมื่นนะครับผม โอเคครับ ขอบคุณมากมายครับ รอครับ สวัสดีครับ